ตอนนี้ประเทศโปแลนด์ในปัจจุบันเนี่ยมีอัตราการว่างงานซึ่งค่อนข้างต่ำแล้วก็มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่มั่นคงแล้วก็มีเสถียรภาพแม้ว่าจะไม่ได้ก้าวกระโดดมากนักแต่ว่าสามารถพึ่งพาตนเองได้ในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะด้านการป้องกันประเทศและการพึ่งพาตนเองในเรื่องสำคัญคือคนที่เขียนเนี่ยนะฮะเขาเขียนลง The Structure ผมแนะนำให้ไปอ่านนะฮะเขาบอกว่าผลลัพธ์ซึ่งเกิดขึ้นจากการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในรูปแบบที่โปแลนด์ได้ทำเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจจากรูปแบบที่เป็นสังคมนิยมในอดีตมาเป็นทุนนิยมแบบเสรีนิยมใหม่ที่ผสมแนวคิดทางการเมืองแบบอนุรักษ์นิยมเข้าไปด้วยเพื่อทำให้โปแลนด์สามารถยืนหยัดด้วยตนเองทั้งในเรื่องการเมืองและเศรษฐกิจได้เมื่อนึกถึงประเทศเศรษฐกิจชั้นนำของยุโรปหลายคนมักจะนึกถึงประเทศแถบยุโรปตะวันตกซึ่งพลังทางเศรษฐกิจในระดับสูงอย่างต่อเนื่องหลายประเทศแต่ก็มีดาวรุ่งทางเศรษฐกิจในยุโรปเช่นกันซึ่งมีบทบาทที่เป็นขุมพลังทางเศรษฐกิจของยุโรปหนึ่งในนั้นคือโปแลนด์นะครับอดีตชาติคอมมิวนิสต์ก็คืออยู่ใน behind the Iron Curtain ในยุคสหภาพโซเวียตนะฮะที่พลิกผันใช้ระบบทุนนิยมในการดำเนินนโยบายทางเศรษฐกิจและใช้บทเรียนราคาแพงที่ชาติต้องประสบก่อนหน้าเมื่อครั้งยังใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยมเพื่อไม่ให้ซ้ำรอยอีกซึ่งครั้งหนึ่งช่วงสงครามเย็นโปแลนด์ในฐานะรัฐบริวารของสหภาพโซเวียตได้ใช้นโยบายทางเศรษฐกิจตามรอยสหภาพโซเวียตคือนะแบบสังคมนิยมหรือการวางแผนจากหน่วยงานกลางเป็น Central Planning อันทำให้สามารถสร้างสวัสดิการแบบเข้มข้นแก่คนในประเทศได้ดีรวมทั้งมีการอุดหนุนแทบจะทุกอย่างจากภาครัฐตามประสาของระบบเศรษฐกิจของชาติคอมมิวนิสต์ทว่ากลับมีผลข้างเคียงร้ายแรงก็คือการลดทอนแรงจูงใจทางเศรษฐกิจและการขาดแคลนจำนวนมากโดยเฉพาะสินค้าพื้นฐานที่บ่อยครั้งต้องมีการปันส่วนสิทธิ์ในการซื้อสินค้าพื้นฐานเพื่อผลผลิตของสินค้าพื้นฐานให้ลดลงจากประสิทธิภาพผลการผลิตที่ชะงักงันอยู่เรื่อยเมื่อเศรษฐกิจของประเทศโปแลนด์ชะงักงันควบคู่กับการกดขี่ทางการเมืองจากรัฐบาลโปแลนด์ที่มีสถานะเป็นหุ่นเชิดทางการเมืองของประเทศสหภาพโซเวียตเนี่ยจึงเป็นการสร้างความไม่พอใจให้แก่ประชาชนเป็นจำนวนมากคือขาด economic and political liberties นะฮะพูดง่ายๆแม้ว่าโปแลนด์จะเป็นประเทศซึ่งไม่ได้ใช้แนวคิดคอมมิวนิสต์แบบเข้มข้นมากนักเทียบกับประเทศรัฐบริวารโดยส่วนใหญ่ก็ตามในช่วงสมัยที่สหภาพโซเวียตยังยิ่งใหญ่เนี่ยนะฮะขบวนการประชาชนขนาดใหญ่ในประเทศก็เริ่มค่อยๆก่อตัวในช่วงทศวรรษ 80 เป็นต้นมาและก็เคลื่อนไหวอย่างจริงจังในจังหวะเดียวกันกับการเข้ามาของแนวคิดทางเศรษฐกิจอย่างเสรีนิยมใหม่หรือ neoliberal เนี่ยจากประเทศทุนนิยมเสรีส่วนใหญ่และการเสื่อมถอยของอิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ภายใต้สหภาพโซเวียตจนมีการปฏิรูประบบเศรษฐกิจและการเมืองเพื่อเอาตัวรอดในช่วงขณะนั้นโปแลนด์ได้กลายเป็นชาติเอกราชโดยสมบูรณ์หลังสงครามเย็นสิ้นสุดลงและก็ได้มีการปรับนโยบายสำคัญเช่นการเปลี่ยนระบอบการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตยตามแบบประเทศทุนนิยมเสรีโดยส่วนใหญ่และการสร้างกลไกการชาติสมัยใหม่ภายหลังการได้รับความเป็นเอกราชอย่างสมบูรณ์นอกเหนือไปจากนั้นการเสริมสร้างวัฒนธรรมและภาษาของชาติการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีศาสนาที่เคยถูกด้อยค่าโดยแนวคิดคอมมิวนิสต์ก่อนหน้านั้นสร้างหลักประกันในการอยู่รอดของประเทศผ่านการเสริมสร้างกำลังป้องกันประเทศ วัฒนธรรมศาสนาประเพณีดั้งเดิมด้วยมีการฟื้นฟูและการพลิกฟื้นนโยบายเศรษฐกิจจากแบบสังคมนิยมเดิมเป็นทุนนิยมมีส่วนผสมของลัทธิเสรีนิยมใหม่ทางเศรษฐกิจเข้ามาเป็นส่วนใหญ่และเป็นการพลิกอย่างรวดเร็วทันตาเห็นจะถูกเรียกในภายหลังว่าเป็นการรักษาแบบรวดเร็วหรือ shock therapy ที่มีจุดประสงค์เพื่อสร้างระบบเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพการรักษาแบบรวดเร็วหรือ shock therapy เนี่ยเป็นลักษณะของการจัดการปัญหาอย่างรวดเร็วเพื่อยุติปัญหาซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในขณะนั้นพร้อมกับการยอมรับผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นจากการศึกษาควบคู่กับการประคับประคองผลข้างเคียงดังกล่าวเพื่อให้เกิดการรักษาดังกล่าวที่เสร็จสมบูรณ์และสามารถยุติปัญหาได้อย่างเด็ดขาดผลที่ตามมาก็คือภาครัฐยุติการอุดหนุนและการสนับสนุนแทบจะทุกอย่างในประเทศที่แต่เดิมนั้นรัฐจะสนับสนุนทุกอย่างในรูปแบบของรัฐสวัสดิการอย่างเข้มข้นและการเปิดว่างให้เศรษฐกิจให้มีกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างอิสระการเคร่งครัดในการใช้จ่ายภาครัฐและการให้ความสำคัญกับเสถียรภาพทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายการไม่พิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปในระบบเศรษฐกิจซึ่งมักจะเป็นนโยบายที่รัฐบาลคอมมิวนิสต์ในโปแลนด์มักกระทำเป็นประจำเพื่อป้องกันภาวะเงินเฟ้อรุนแรงและภาวะขาดแคลนสินค้าพื้นฐานที่เคยเกิดขึ้นจากการวางแผนจากส่วนกลาง Central Planning ที่ผิดพลาดที่ทำในยุคสมัยสหภาพโซเวียตนั้นมีอิทธิพลความสำเร็จของโปแลนด์หลังจากปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยมันเป็นหนึ่งในบทพิสูจน์ในบทความนี้ก็เขียนถึงเรื่องนี้นะถึงแม้ว่าในช่วงแรกของการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจแบบฉับพลันนั้นมีผลข้างเคียงทางเศรษฐกิจจนมหาศาลทั้งในระดับการว่างงานซึ่งสูงขึ้นจากตำแหน่งงานที่หายไปจำนวนมากและการปรับราคาสินค้าเพิ่มขึ้นครั้งใหญ่จากการยกเลิกนโยบายอุดหนุนสินค้าแต่ด้วยเหตุจำเป็นที่จะต้องการสร้างระบบเศรษฐกิจที่มีประสิทธิภาพไม่เป็นภาระทางการเงินในอนาคตและเป็นเสาหลักสำคัญในการค้ำจุนระบอบการปกครองประชาธิปไตยซึ่งเพิ่งเกิดใหม่จึงทำให้การปรับเปลี่ยนโครงสร้างเศรษฐกิจนั้นไม่ใช่เป็นเพียงการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจเท่านั้นแต่คือหลักประกันของการพึ่งพาตนเองและการเป็นเอกราชทางการเมืองอย่างสมบูรณ์ในที่สุดแล้วเนี่ยนะฮะการเปลี่ยนผ่านจากโครงสร้างการเมืองอย่างคอมมิวนิสต์เป็นประชาธิปไตยและจากสังคมนิยมแบบวางแผนเป็นศูนย์กลางทุนนิยมแบบเสรีนิยมใหม่สามารถเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วและได้ส่งผลดีอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเข้าสู่ยุค 2000 เป็นต้นมาในช่วงเปลี่ยนสหัสวรรษเนี่ยนะเปลี่ยนผ่านสหัสวรรษหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยในรูปแบบของอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศซึ่งเติบโตอย่างต่อเนื่องและมีเสถียรภาพแม้ว่าตัวเลขการเติบโตจะไม่ได้พุ่งสูงมากนักสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงแม้ว่าจะมีวิกฤตเศรษฐกิจเข้ามาก็ตามในบางครั้งนอกจากนี้เมื่อโปแลนด์เข้ามาเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปในช่วงเวลาถัดมาก็ยิ่งสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนเข้ามาในประเทศได้มากขึ้นทำให้โปแลนด์เข้าถึงตลาดขนาดใหญ่อย่างสหภาพยุโรปที่มีประชากรเป็นจำนวนมากได้ซึ่งเป็นฐานสำคัญที่ทำให้โปแลนด์ได้ก้าวมาเป็นดาวรุ่งทางเศรษฐกิจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเอาจริงๆแล้วถ้าคุณดูข่าวในสื่อกระแสหลักนะคุณจะไม่ได้เห็นทัศนะในการวิเคราะห์แบบนี้นะฮะคุณจะไม่ได้เห็นนะฮะเพราะว่าโปแลนด์มีรัฐบาลของพรรคซึ่งใช้อำนาจเป็นแล้วก็เป็นพรรคอนุรักษ์นิยมที่ชู ชูหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสำคัญในการมีครอบครัวมีบุตร ชูแนวคิดทางด้านศาสนา ชูวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม ชูความภาคภูมิใจในอดีต ชูความกล้าหาญนะฮะชูชาตินิยมที่ไม่เอาทั้งเยอรมันแล้วก็ไม่เอาทั้งรัสเซีย คือชูความเป็นที่ให้คนโปแลนด์เนี่ยภูมิใจไม่ใช่กับความที่เป็นส่วนหนึ่งของการเป็นพลเมือง global citizen บ้าบอคอแตกอะไรของ EU แต่ชูความที่เป็นคนโปแลนด์เนี่ยเป็นคนซึ่งอยู่ในระดับซึ่งไม่ต้องน้อยหน้าคนรัสเซีย ไม่ต้องน้อยหน้าคนเยอรมัน นี่คือชาตินิยมโปแลนด์ที่เป็นระบบเศรษฐกิจทุนนิยม ที่ไม่ได้ฝักใฝ่ socialism หรือ social democracy แต่ว่าพรรค conservative ที่ปกครองประเทศได้และหากจำเป็นพร้อมสู้รบกับรัสเซียหรือเยอรมัน มันเป็นโปแลนด์ซึ่งอยู่ในนาโตที่มีความภาคภูมิกับชาติของตนเอง และมันเป็นเวอร์ชันของ neo conservative ที่ work แล้วก็โดนด่าทุกวี่ทุกวันนะถ้าคุณดูสื่อกระแสหลักซึ่งเอียงกระเทเล่ในยุโรปตะวันตกและในสหรัฐเนี่ยก็จะหาเรื่องอยู่ 2 ประเทศนะฮะ แล้วบางทีก็เป็น 2 ประเทศที่น่าอยู่นะฮะหาเรื่องอยู่ 2 ประเทศ หาเรื่องฮังการีหาเรื่องโปแลนด์ทั้งโปแลนด์และฮังการีในยุคนี้เนี่ยนะโอ้โหขออภัยฮะน่าอยู่กับทั้งอเมริกาและแคนาดาทั้งคู่ฮะ โอเค